ก่อนเลยนะเว้ย
จอดอยู่ธนาคาร
เข้ามาแล้วเลี้ยวซ้ายเข้ามาแล้วเลี้ยวซ้ายมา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 
อุ้ยดีรถสีน้ำเงิน
อุ้ยเขาลงรถว่ะเขาลงรถว่ะรู้แหละกูบัมแล้วกูบัมแล้ว
เขาจะไฟตรงเลยเหรอ
บัมรถบัมรถ
แล้วกูแล้วบัมดิบัม
เฮ้ยเข้าไปเลยเข้าไปเลยค่ะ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 
บัมดิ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 
บัมบัมบัมมึงหารถ
ระวังแผลระวัง
มึงหารถปืนหน่อยมึงหารถปืนหน่อยเฮ้ยรถรถรถจอดนี่หมดเลย
อย่าให้เขาขึ้นรถอย่าให้เขาขึ้นรถค่ะอย่าให้เขาขึ้นรถ
เขาตกคนนึง
ตรงไหน
เขาตกคนนึง
ตรงไหน
ตรง
เห็นแล้วเนียนเห็นแล้ว
ฝั่งขวา ฝั่งขวาตรงข้ามธนาคาร ตรงสแตนสแตนเชลีเดอร์เขาจะขึ้นรถ
ค่ะตกตกตกรถตก
เอาตัวตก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 
เฮ้ยที่ตกรถตัวปืนไอ้เหมยลงว่างหน่อย
เออ
วาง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 
ไอ้เหมยลงว่างแล้วมึงไอ้เหมยวางแล้วไอ้เหมยวางแล้ว
เหมยวางแล้วเหมยวางแล้วทุกคน
ลงลงไอ้เหมยลงลงไอ้เหมย
ยิงปืนดิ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 ปืนอยู่กับกูเนี่ยเนี่ยยิงดิยิงดิ
ยิงหน่อยยิงหน่อย
ปืนตาย
หนองฟ้าเลยค่ะหนองฟ้าเลยค่ะหนองฟ้าเลยค่ะ
ตกรถนะคุณตกรถ
นะ
เอาศพออกเอาศพปืนไป
ลงเพิ่มนะเขาลงเพิ่มนะเขาลงเพิ่มนะ
สั่งสั่งลงเลยค่ะลงเลยค่ะลงทุกคนลงเลยค่ะทุกคนลงค่ะลงเลยลงเลย
ใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆลงกันไป ตั้งสติตั้งสติหน่อย
ใครแยกวงใครแยกวงอ่ะกลับมาวงใครวางวงเพิ่มอ่ะ
วงแรกกลับมาวงแรกนี้มันกลับมาวงแรก
ออกฟาน
เอาเพื่อนวางวงเพิ่ม
มาเอาศพออกมาเอาศพออกมา
เพื่อนนอนดึงได้ปะหมอถูก
น้องเราเล่นกระจายนะน้องเราเล่นกระจายเกินนะเอาศพ
ไปทำศพเพื่อนหน่อยเอาศพมาศพมาตรงนี้
หน่อยเอาศพเพื่อนหน่อยเอาศพเพื่อนหน่อย
เอามาเอามาตรงนี้เอ้ยเอาออกมาอีกเห็นกูไม่นี่เอาออกมา เอาออกมาตรงนี้ ดึงศพออกมึงฟังกูดึงศพออก
ไปเล่นวง อี เอ็ม พี กลับไปเล่นวง อี เอ็ม พี กลับไปเล่นวง อี เอ็ม พี
ปล่อยดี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 กลับไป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 
เอ็กจับปืนเอ็กจับปืนกับพี่หน่อยเอ็กจับปืนกับพี่หน่อย
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
ลาฟ้ามาทำศพหน่อยตรงโกดังลาฟ้ากลับมาเนี่ยกลับมา
ระวังชุบอระวังชุบอนะคะระวังชุบอระวังชุบอ
ชุบเพื่อนนะคะชุบเพื่อนนะคะเราไหวค่ะคือแล้วค่ะคือแล้วค่ะ
คือแล้วนะ
ศพไปสองวงกลางศพไปสองวง
เอ๊ะได้ปะตรงนั้นอ่ะ
หน่อยหน่อยรถจะพังแล้วรถจะพังแล้ว
หันไปบอกดิไอ้ไอ้โห เอ็ม เค คิวหันไปบอก
เอาศพออก กูมึงกลับมาเหยียบศพหน้าโกดังมึงกลับมาเหยียบศพหน้าโกดังเพื่อนเพื่อนหายสามเพื่อนหายสาม
มาหน่อยอยู่
ฉันซ้ำให้
หลังอัศจรรย์
โตเห็นโตชุบไหมปิดพี่ลิลิบาบุดกูบุดกู
ปืนอยู่ไหนปืนอยู่ไหนมาหลังอัศจรรย์หน่อยรถจะพังแล้ว
หลังอัศจรรย์ไหนมันวะ
กลับมาเล่นร่วมกันกลับมาเล่นร่วมกันเขาจะมาชุบออนะนี่ว่า
ที่ มันเหิน
นี่ว่าไฮนี่มีนะไฮนี่มีแน่นอน
ไอ้นี่อยู่นี่ไอ้นี่อยู่นี่ไอ้นี่อยู่นี่ไอ้นี่อยู่
ปิดเลยปิดปิดไฮนี่ปิดไฮนี่กระจายศพหน่อยกระจายศพหน่อยน้อง
นี่ กระจายศพหน่อยกระจายศพหน่อยเฮ้ยที่เหลือกระจายศพดิเฮ้ยกระจายศพ
มายิงหน่อย
เฮ้ยปืนจะพังแล้วปืนจะพังแล้วปืนหัวเขียวปืนหัวเขียว
เดลบ
ไอ้เหมยเหมยยืนให้เหมยเหมยยืนให้เหมย
ปืนพังแล้วปืนแล้วปืนพังหัวเขียวสับไปปืนหัวเขียวปืน
ถือศพหน่อย
ออกกูบอกให้เอาศพออก
วงเดิมมึงกลับมาวงเดิมหน่อย
มึงฟังกูเอาศพออกเดี๋ยวค่อยตั้ง อี เอ็ม พี เอาศพออกก่อนเอาศพออกก่อนเอาศพออกไปไกล
เราแยกสอง
กลับไปไอ้วงเดิมไอ้เหมยกลับมาวงเดิมแต่เพื่อนจะโดนกลับมาหน่อย
ๆเออเออเออเฮ้ยอย่ากัดศพตรงพอบดิ
น้อง
มึงมากัดที่โลกไอเบนไอเบน
ไฟกลางโฟกัสไฟกลางอย่านัวอย่านัว
น้องมามามาไฟกลางมาไฟกลางใจเย็นใจเย็น
หลังบ้านมาทำหลังบ้านมาทำหลังบ้านมาทำที่เหลือกลับกลับไปเลย หลังบ้านมาทำหลังบ้านมาทำหน่อย
อี เอ็ม พี ก่อนเหมยเหมยมันมา
ไอเบนขอบูทเบนขอบูทมายิงมาวิ่ง
อย่านัวแค่มีดพอดี
ทำบ้านกันไอ้นี่หน่อย
ศพออกเบน
เพื่อนศพเพื่อนย้ายศพหน่อย
ทำบ้านหน้าโกดังมาทำบ้านหน้าโกดังมาทำบ้านหน้าโกดัง
สวยค่ะสวยมากค่ะปิดนะคะ
เบนขอบูทหน่อยเบนขอบูทหน่อยเบนเบน
ไม้ออกได้ไหมตายยังตายแล้วใช่ไหม
หลังบ้านเยอะไป
ไม่ไม่ไม่เปิดไม่เปิดศพไม่เปิดศพ
อย่าอย่ารวมศพนะคะอย่ารวมศพ อย่ารวมศพค่ะอย่ารวมศพอย่ารวมศพอย่ารวมศพ
ถือศพวิ่งแยก
ถือศพวิ่งแยกค่ะถือศพวิ่งแยก
ถือศพวิ่งแยกเลย
นี่ค่ะเจอกันเลยค่ะ
อยู่ที่พื้นเยอะ
ใครมือว่างใครมือว่างถือศพไว้
คาตีหน่อยได้ไหมที่ไปกักกันอ่ะ
ศพถือศพคาตีหน่อยถือศพคาตีถือศพเหยียบศพเหยียบศพเหยียบศพ
ตรงไหนตรงไหนบอก
ศพหน่อย
อ่าเจ๊หงเจ๊หงล่วงเจ๊หงเจ๊หงล่วงเจ๊หงล่วงไอ้เหี้ยเจ๊หงล่วงรถ
ใจเย็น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 
พึ่งเรายังไม่ซ่อมเรายังไม่ไปถ้ายังไม่สั่งห่ออย่าห่อไม่สั่งห่ออย่าเพิ่งห่อ
ไอ้ใครใครมือว่างอ่ะมาเอาเมาศพในโกดังหน่อยดิว่างสองศพเนี่ย
เออเดี๋ยวกูไปเอา
ว่างอีกสองศพ
เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นอย่ากระเติกใจเย็นเย็นเดี๋ยวไปเอา
ฟังค่ะอย่าเดี๋ยว
ในโกดังอีกศพหนึ่ง
แป๊บนึงแป๊บนึงทุกคนทุกคนทุกคนเงียบทุกคนเงียบเลยตอนเนี้ย
เห็นไหมหัวหัวสีชมพูหมวกชมพูข้างโกดังมีศพเหลือสองศพ
ยังไม่ห่อนะคะ ยังไม่ห่อนะ
อุ้ยไฟ
อยู่ข้างรถตัวเอง
ไฟแบบไม่มีทรงเลยไฟอย่างไวอ่ะไอ้เหี้ยโอ้โหแม่งโหดจัดอ่ะ เอ็ม เค Queen อ่ะ
ข้างโกดังค่ะสอง
โกดังยืนอยู่น่ะหัวชมพู
มานี่นะคะเนี่ยค่ะวิ่งวนอยู่ค่ะน้องเบ
ปืนปืนเราปืนเรามาหาโยเกิดคนหนึ่งได้ปะ
ตรงไหนคะตรงไหนคะตรงไหนคะโยเกิร์ตอ่ะ
น้องน้อง
ที่ฝั่งโกดังอ่ะรถหนูคว่ำ
พี่บิน
มันมีรถคว่ำอยู่เนี่ยกดชิป E รถคว่ำกดชิป E
ชิปอีได้เลยค่ะรถคว่ำชิปอีได้เลย
พี่บินพี่บิน
หรือไม่พาวอยู่ใกล้ๆนะคะพาวอยู่ใกล้ๆพาไปพาวได้ค่ะขึ้นรถได้
ไปพาวหน่อยได้ไหมครับ
หนูพาหน่อยค่ะ
พาเพื่อนไปพาวหน่อยค่ะ
ห่อแล้วบอกนะว่างไหมพาพาไปพาวหน่อยได้ไหม
ใครใครที่ไม่มีศพปะ
ไม่มี
ขอบคุณค่ะ
พาเพื่อนไปพาวได้นะคะ เพื่อนพาวอยู่ใกล้ค่ะ เพื่อนพาวได้นะ
เอ้ามึง
ทำไมมีวงวะเนี่ย
กลัวผิดกลัวผิด
ใครวางวงอ่ะ
มีศพเหมย
ไอ้เหมยขับรถออกมาอย่าวีนเพื่อน
ไปพาวไปพาวค่ะอย่าขับค่ะ มาขึ้นรถไปพาวค่ะ ขึ้นรถไปพาว วางศพก่อนก็ได้ค่ะ ขึ้นรถไปพาว พาเพื่อนไปพาวพาเพื่อนไปพาว
เร็วๆหน่อย
นั่งสอบไปก่อนก็ได้ค่ะนั่งสอบไปก่อนก็ได้ค่ะ
ไม่ทำอะไรให้มันเร็วๆก่อนได้ไหม
ปวดหัวว่ะ
เปล่ามีศพเขานอนอยู่อีกสองศพนะ
มันวาง อี เอ็ม พี กันทำไมอ่ะ
เอามาดิเอามาดิ
เซ็ตรถเสร็จยังจะได้ให้ห่อ
ไหนก็ได้ไม่ต้องรถตัวเองก็ได้
รอรอเพื่อนมาจากเปาก่อนไหมค่อยห่อ
ไม่ได้ให้ห่อนะเซ็ตรถเสร็จยังยืนยืนที่รถ
ห่อ
แค่กูตกแมป
ยืนที่รถเลยยืนที่รถเลยค่ะ
แม่หนูอยู่ไหนคะหนูหาคุณแม่หนูไม่เจอ
ปืนปืนอย่าเพิ่งอุ้มนะคะ ถ้าถ้าศพเหลือค่อยอุ้มนะคะ ปืน
ห่อนะคะ
เหลือหนึ่งคนศพเหลือสองคนมีใครไม่มีศพไหม
หนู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 วางศพไว้หนูวางศพ
ปืน
กลางอะค่ะยังศพยังกอง
ปืนครับปืนอย่าเพิ่งอุ้มนะคะ ปืน
มันนานไปแล้วเร็วๆหน่อย
ค่ะเดี๋ยวตำรวจเข้าค่ะ
นาน นานจริง
เขาเรียกแล้วนะตำรวจจะมาแล้วนะตำรวจจะมาแล้วนะ
ไม่ต้องรถตัวเองก็ได้นะจริงๆอ่ะ
เพื่อนๆทำอะไรไวๆกันนะ
ห่อเลยค่ะห่อเลยค่ะห่อเลยค่ะห่อออกเลยค่ะ
ห่อเลยนะ
ศพยังเหลือนะคะ ใครยังไม่มีศพไหม
ห่อแล้วนะห่อแล้วนะ
นะแป๊บนึงนะ
ให้มาห่อหน่อยห่อหน่อยห่อห่อห่อ
เลยใครออกได้ออกเลย
อ้าวไอเอ็กซ์กูให้เล่นปืนมันไปเล่นมีดเหรอ
อยู่ข้างรถกูตัวนึงมีใครเอาปะ
ใครไม่มีศพไหมคะ ใครไม่มีศพไหม
อยู่ไหนศพอยู่ไหน
หน้าหน้าโกดังค่ะหน้าโกดัง
ตอรอมันดักทางเข้าหรือเปล่าเนี่ย
กูไปวะ
มึงออกทางบ้าน เอ็ม เค เค มึงเหินออกมา
ออกได้นะคะมาเหินออกได้นะคะคุณผู้หญิงค่ะ
อุ้ยรถจมน้
โอ้อยู่ตรงไหนคะ
ำรถจมน้ำอยู่ตรงหลังบ้าน เอ็ม เค เค อ่ะ
เบอร์เออเบอร์หกเก้าค่ะหกเก้าหกเก้าส่งเบอร์หกเก้าค่ะ
ไงล่ะเหินอยากจะเหิน
ใครขโมยรถกูไปเนี่ยอีเหี้ยเดี๋ยวกูเบิกเดี๋ยวก็หายอีกรถอ่ะ
วอนะช่วยเหลือตัวเองทุกคนนะ เพราะว่าทุกคนได้อุ้มทุกคน
อีไม่นัววอนะไม่นัววอนะ
อย่านัววอนะเว้ย
ทุกคนช่วยตัวเองนะคะ
ไม่ชินรู้